คุณรู้หรือไม่
สาเหตุหลักของโลกร้อนก็คือควันจากโรงงานและรถยนต์ที่มีคาร์บอนไดออกไซด์ปนออกมาด้วย แต่ตอนนี้นักวิทยาศาสตร์ได้มีวิธีใหม่ที่เรียกว่า Carbon Capture and Storage หรือ CCS แล้ว CCS คืออะไร CCS คือเทคโนโลยีดักจับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากแหล่งกำเนิด เช่น โรงงานไฟฟ้าและโรงงานอุตสาหกรรม แล้วนำไปกักเก็บที่ชั้นหินใต้ดินอย่างปลอดภัย เพื่อช่วยลดภาวะโลกร้อน คุณลองนึกภาพเครื่องดูดฝุ่นดูดควันพิษ แล้วเก็บใส่กล่องล็อกให้แน่นไว้ใต้ผืนโลก แบบนี้ควันก็จะไม่หลุดมาให้เราเจออีก ในตอนนี้มีหลากหลายประเทศที่เริ่มใช้เทคโนโลยีนี้ในโรงงานอุตสาหกรรม และโรงงานไฟฟ้า เพื่อช่วยลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศ ถ้าเราทำได้มากพอ ก็จะช่วยลดโลกร้อนและทำให้อากาศสะอาดขึ้น แต่ก็ยังมีความท้าทายอยู่ เพราะต้องใช้เงินลงทุนที่สูง และต้องทำร่วมกันทั่วโลก เพราะอนาคตของโลกไม่ได้ขึ้นอยู่กับเพียงแค่นักวิทยาศาสตร์ แต่ขึ้นอยู่กับพวกเราทุกคน